แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หอยหอม โอ้ นะครับ ลูกโดดลูกโดดหาลูกโดดก่อน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุก หม่องทุกบ่อน บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ภาคอีสาน มื้อนี้ผมได้เป็น แกงหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้เป็นบ้านเลยเด้ แกงหน่อไม้ กับหอยหอม หอยหอมนี่ก็แพงอยู่เลยครับ โลหนึ่งหลายร้อย <laughs> ของมันหายาก โอ้น้ำมันไหลบัด เก่าแล้วจิบเขา เอาจิบเขาไว้นี่ละ เอาลายใหญ่ห้างครับกาดก็เอา หาพักไอ้เวทมุมีมันนี่ ตัวแรกว่าสิลงมาลือหาคนพักเวนเท่านี้ มามามา คำแรกแหกมัน อืม อืม วันนี้มากับบรรยากาศ <coughs> วันนี้มากับบรรยากาศทุ่งให้ทุ่งนาครับ มีหอดเสียงกา โอ้ยคักครับ <coughs> มันต้องแบบนี้ด้วย ต้องทุบเลยอ่ะ อืม ลืมเข็มครับเนี่ย เป็นบ้านนะ ปลายไม้ไผ่เลยอ่ะ บ่มีหน้าที่มัน หอยธรรมชาติ อืม หอยหอม อันนี้เขาออกเขาเอิ้นว่าหอยหอมมันมีอีกแบบหนึ่งเป็น อันนั้นเป็นหอยเดือ หอยเดือนี่ไม่ชอบ หนานู้น หอยเดือนี่ชอบ หนาหนาวที่มัน อืม เดือนหาเนี่ยเดือนบาท มีเสียงกาเสียงหยังไปเลยครับ มันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ครับบางสิ่งบางอย่าง กินเถอะได้บรรยากาศพร้อมโอ้หมดเท่านั้นเลยครับ เอิ้นหอยหยังหอยหอม หอยหอมนะครับนาน ผมมักแบบนี้อะผมอะทุบเมา โอ้ยคักคักคัก โอ้ ดึงแล้วครับดึงแล้ว อืม โอ้ย เสียอย่างเดียวครับ บ่มีผักกับ ผักเวมันยังบ่ออก ใส่ดูโอ้ยครบครบมือครบ ครบสูตร อ่ะ สมมาพาควร เอาก็เอาเหงือกออก ฝากนำไปด้วยครับ แขก พี่น้องคำมารับเบิ่งรับชมนี่ก็ ขอบอกขอบคุณหลายๆ กินข้าวแซ่บๆครับขอบคุณครับ